ยืนเห็ดหน้าเล่มเล แล้วกดมือถือไปหาผู้สาวอยากถามว่าเขาที่ไปกับเจ้าคนนั้นเป็นใคร คือใกล้ชิดกันคักแน่จึงแม่นนั่งแย่ให้เขาสูนกาย เขาเป็นผู้ใด อายสงสัยเลยโทรไปถาม ได้ยินเสียงที่รับสายเป็นเสียงผู้ชายอ้ายแห่งอุกใจ สิเหตุจังใด จึงบอกไปว่าโทรผิดเบอร์ โทรไปผู้อื่นรับสายเจ้าสิให้อายคิดว่าจังใด คนที่รับสายเขาเป็นไผหรือว่าเป็นผู้บ่าว ตั้งแต่เบอร์ที่อายโทรนั้นเป็นเบอร์สำคัญที่บอกเคยลืม จึงลองโทรไปจังสันเพื่อสิยืนยันว่าเขาเป็นไผอายแห่งเจ็บใจ เธอไม่รับสายก็ทิ้งไปอย่างนั้น เจ็บปวดหัวใจ อายลี เจ้าเฮ็ดจังสี คือจังมาขี่ใส่ใจ หัวใจสวย เขาคงจูบทับหอยแก้มขาวโทโดนและเรายืนเศร้าเห็นหน้าเล่มเล่
หัวใจสวอยนะครับยืนเศร้าเฮ็ดนาเล่มเล่นะครับนี่ครับขอบคุณงานเพลงดีๆครับจากวงอ่าดนตรีครับวันนี้นะฮะอ่ะมาดูครับไม่ได้สวอยต่อครับวันนี้ <laughs> อ่ะโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับวันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับโปรดีทีเด็ดกับโปรดีเมนูเด็ดสิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าประมาณเกือบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่ม ลมตกนะครับหลายพื้นที่ที่กำลังเลิกงานหรือว่าหลายพื้นที่ที่กำลังทำงานอยู่ก็อ่ะสนใจเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย นะครับขับรถขับถนนก็ระมัดระวังในการใช้ยานพาหนะด้วยกันแล้วกันนะครับขับรถระวังคน ข้ามถนนก็ระวังรถต่างคนต่าง ระวังกันนะครับก็จะอุบัติเหตุก็จะลดลงนะครับวันนี้และด้วยความเป็นห่วงบรรยายจากร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีกับทีมงานทีเด็ดเมืองอุบลนะฮะวันนี้มาชมลำโพง ที ดี หนึ่ง นะครับโปรนี้ยังจัดโปรโมชั่นไปเรื่อยๆสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาตู้ลำโพงเสียงกลางนะครับอยากใช้ในงานพิธีกรรมต่างๆงานคาราโอเกะงานดนตรีงานเวทีต่างๆนะครับก็ฝากด้วยกันแล้วกันสำหรับตู้ ที ดี หนึ่ง นะครับสิบเจ็ดมิถุนายนอัปเดตโปรโมชั่นทุกวันนะครับ ที ดี หนึ่ง เรามาดูสัดส่วนแล้วก็รูปลักษณ์นะครับนี่สำหรับ ที ดี หนึ่ง วันนี้นะครับเรายังใช้ไม้อัดตรงหูจับนี่ไม้อัดยี่สิบมิลเหมือนเดิมนะครับเพจหลบฝนเพจเหล็กหลบฝนนะครับนี่ชุดแขนโรงงานหูจับเหล็กครับนี่ นะครับสีโจตันเหมือนเดิมนะครับนี่สีโจตันลูกยางกันกิ้งทั้งหมดสี่ตัวนะครับชุดแขวนโรงงานนะครับแล้วก็สลักลูกปืนนี่นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานถ้าที่สั่งโปรโมชั่นช่วงนี้ก็จะมีฟิลเตอร์แถมให้นะครับฟิลเตอร์นะครับนี่ฟิลเตอร์นะครับโอ้โหอักขระชัดเจนแล้วเนี่ย <laughs> ฟิลเตอร์โรงงานครับสิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งลำโพงเป็นสามร้อยห้าสิบบาทรุ่นอ่า ที ดี หนึ่งสองห้าหกนะครับสิบสองนิ้วนะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์แล้วเป็น unit คอม ซี ซี network ในตัวไม้อัดคุณภาพไม้ดีทีเจ็ดชั้นคุณภาพเราใช้ไม้อัดแท้คุณภาพในการผลิตนะครับสำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง วันนี้บอกเลยว่าเด็ดๆสุดๆวันนี้เนื้อไม้เต็มครับไม้อัดยี่สิบมิลเราไปดูบนตู้กันอีกรอบนะครับนี่ครับนี่ เปิดฝาตู้ให้ดูเปิดเนื้อไม้ให้ดูนะครับนี่สำหรับเจ้า ที ดี หนึ่งครับดูเนื้อไม้ครับนี่ ดูไม้อัดที่เราใช้ครับนี่ ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชั้นไม้อัดยี่สิบมิลตรงหูจับนี่นะครับเพจหลบฝนชุดแขนโรงงานนี่ครับนี่สลักอุปกรณ์ต่างๆชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนี่ครับสลัก ที่เราเลือกใช้ตัวนี้ผมเคลือบแลกเกอร์ไว้ให้ครับนี่เคลือบแลกเกอร์ไว้ให้ เนี่ยดูเนื้อไม้ครับนี่เซาะลงไปหนึ่งชั้นสองชั้นนี่รอยแม็กต่างๆแล้วก็ยิงเข้าไปเนี่ย เนี่ยหนึ่งชั้นนี่หนึ่งชั้นสองชั้นนะครับวันนี้ เนี่ยหูจับเหล็กครับนี่ X มิวนะครับ ที ดี หนึ่งครับนี่นี่ครับ ดูเนื้อไม้ครับให้ดูกันจัดจัดกันครับเนื้อไม้ ไม้ดีเทียเจ็ดชั้นคุณภาพนะครับที่เราเลือกใช้สำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง โปรโมชั่นตู้พร้อมดอกนะครับราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นท่านที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันทุกรายการครับทุกโปรโมชั่นของทางร้านเราจะอัปเดตทุกวันทุกชั่วโมงนะครับอัปเดตวันที่โปรโมชั่นต่างๆที่ลูกค้าสามารถ เลือกซื้อแล้วก็จับจองตามโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านมีทุกวันมีทุกอัปเดตมีทุกนาทีทองแล้วก็มีทุกโปรโมชั่นในไลฟ์สดทุกวันให้ลูกค้าได้เลือกชมกันฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับเจ้า ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งวันนี้บอกเลยว่าเด็ดๆจริงๆนะวันนี้เสียงบอกว่าให้ลูกค้าฟังเสียงเพราะๆทุกวันนะครับนี่นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสั่งจองสินค้าอุปกรณ์ต่างๆก็ตามโปรโมชั่นต่างๆเลยก็แล้วกันนะฮะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยืนเห็ดหน้าเล่มเล แล้วกดมือถือไปหาผู้สาวอยากถามว่าเขาที่ไปกับเจ้าคนนั้นเป็นใคร คือใกล้ชิดกันคักแน่จึงแม่นนั่งแย่ให้เขาสูญกาย เขาเป็นผู้ใด อายสงสัยเลยโทรไปถาม ได้ยินเสียงที่รับสายเป็นเสียงผู้ชายอ้ายแห่งอุกใจ สิเหตุจังใด จึงบอกไปว่าโทรผิดเบอร์ โทรไปผู้อื่นรับสายเจ้าสิให้อายคิดว่าจังใด คนที่รับสายเขาเป็นไผหรือว่าเป็นผู้บ่าว ตั้งแต่เบอร์ที่อายโทรนั้นเป็นเบอร์สำคัญที่บอกเคยลืม จึงลองโทรไปจังสันเพื่อสิยืนยันว่าเขาเป็นไผ อายแห่งเจ็บใจ เธอไม่รับสายก็ทิ้งไปอย่างนั้น เจ็บปวดหัวใจ อายลี เจ้าเฮ็ดจังสี คือจังมาขี่ใส่ใจ หัวใจสวย เขาคงจูบทับหอยแก้มขาวโทโดนและเรายืนเศร้าเอ็ดนาเล็มเล